สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ จะมานำเสนอเทชุนโทมาโต้นะคะ เป็นมะเขือเทศของประเทศเกาหลีค่ะ มีรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ ก็คือจะนำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วนำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ หน้าร้อนช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆเลย ก็จะนำมารับประทานค่ะ ก็จะรสชาติ อร่อยยิ่งขึ้นสดชื่นค่ะ เหมือนทานไอศกรีมเลยค่ะ นำมาใส่ไว้ในกล่องนะคะ ปกติอยู่ที่ไทยจะไม่ค่อยได้ทานมะเขือเทศนะคะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็คือทานสลัดผักใส่ในสลัดผักก็อร่อย ทานเล่นเป็นของว่างก็อร่อยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บเข้าช่องฟรีซได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ